ความดีมันทำได้หลายอย่างนั่นแหละ ดีภายนอก ดีภายใน มันดีหลายขั้นหลายตอน ดีหมดความดี ดีมากดีน้อยดีหลายขั้นดีหลายตอน ทานก็ดีทาน ถ้ามี ทรัพย์มีเงินมีทองทานอันนั้นก็ดี ไม่มีเงินมีทองก็ทานกายทานวาจา ทานหยาดเหลือแรงงานทานกำลัง คำพูดไม่มีอะไรก็ทานกำลังใจ ให้กำลังใจคนอื่น คิด เมตตานั่นแหละกับคนอื่นนั่นแหละไม่มีอะไรคิดเมตตาเขา นี่แค่นั้นแหละ มันเป็นแค่ดี ไม่มีอะไรก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลทำเพื่อคนอื่นอยู่เสมอ นี่ มันทำได้หมด กวาดวัดกวาดว่าทำได้หมดเลยทำสะอาดห้องน้ำห้องส้วมไม่จะไปทำอยู่อย่างเดียว เรียกว่าทำอย่างไม่เด่นไม่ดังนั่นแหละดีที่สุดอะ ไม่ต้องออกหน้าออกตาไม่ต้องให้ใครรู้นะดีที่สุด มันไม่มีกิเลสเจือปนถ้าทำแบบนี้นะทำอย่างบริสุทธิ์ใจเขาเรียกปิดทองหลังพระดีที่สุด ถ้าทำแล้วเป็นหน้าเป็นตาออกหน้าออกตามันมีกิเลสเข้ามาเจือปนด้วย ทำอย่างไม่มีใครรู้แต่ว่าทำอยู่ ทำเบื้องหลังเขา มันดีที่สุด มันเป็นประโยชน์ได้เลยได้เลยทาน จะว่าทานไม่มีไม่ได้แต่ทานมันมีตลอดแต่ไม่มีอะไรทานมันก็ทาน อันทานข้างนอกเนี่ยยังไม่ทำสู้ทานข้างใน เนี่ยให้ทานข้างนอก ทรัพย์สมบัติ ให้ทานอวัยวะให้ทานชีวิต ยิ่งกว่านั้นอีก เนี่ยการมอบกายถวายชีวิตให้พระพุทธเจ้าให้ทานชีวิต เมื่อเป็นไปก็ตัดข้อถวายพระพุทธเจ้าได้เด็ด ให้ทานชีวิต คือ จะทำตามพระพุทธเจ้าจนกว่าชีวิตจะหาไม่ตายก็ตายเป็นก็เป็นแล้วแต่พระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าว่าไงทำตามนั้น ตายเป็นช่างมันนี่ถ้าถวายชีวิตให้พระพุทธเจ้ามันแบบนี้มันไม่ใช่ว่า ถวายหัวให้พระพุทธเจ้าแล้วเอาหัวไปให้พระพุทธเจ้าจะเอาไปทำไมหัวคน เอาถวายหลวงตาหลวงตาก็แจ้งจับเลยเอาหัวคนมาถวาย ใครเอามาหลวงตาก็แจ้งจับเลย จะเอาไปทำอะไร ไม่ใช่ ถวายคือมอบกายถวายชีวิตคือทำเพื่อพระพุทธศาสนา ทำอะไรก็ได้เยอะแยะมากมายที่เราทำนั่นนะ ทำเพื่อคนอื่น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินล้างถ้วยล้างชาม ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูทำได้หมดนั่นแหละ ขอให้มีน้ำใจแค่นั้นเอง มันมีน้ำใจก็ทำแสดงออกทางกาย อย่าทานกำลังกาย มีน้ำใจก็แสดงออกทางวาจา พูดมันก็เป็นเพื่อคนอื่น ทำไม่ได้พูดไม่ได้ มันก็คิดเผื่อคนอื่นเป็น คิดเมตตาอยากให้คนอื่นมีความสุข มันเป็นอยู่ มันทำได้ ศีลก็รักษาได้ คือว่า รักษาศีลก็ยิ่งกว่าชีวิต สมาธิก็รักษาได้ เห็นไหมล่ะ ปัญญาก็ทำได้ มีแต่ล้วนแต่บุญทั้งนั้นเลย คำว่าบุญกุศลนะ มีแต่คุณงามความดีทั้งนั้นเลย ทำอะไรเป็นคุณงามความดีไปหมด มันไม่ได้ใช่ยากเย็นแสนเข็ญอะไรมากมายก่ายกอง มันก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป จิตนะ แต่ว่าตั้งใจฟัง เวลาฟังนะ ตั้งใจฟังแล้วก็ทำตาม แค่นั้นเอง ตั้งใจฟังแล้วก็ทำใจตามไป นั่นแล้ว